ไบเกิลนี่มีต่างชาติเหมือนกันครับ มีแอนดี้แคโรมาครับวันนี้อ่านี่เรียกว่าเอาเสาโทรเลขมาเจอกับทางด้านสิงห์ขาวครับวันนี้สิงห์ขาวอย่างที่ทราบๆกันครับมีผู้เล่นโดนแบนครับหนึ่งในนั้นคือแบมบ้าครับก็เรียกว่าวันนี้นั่งดูอยู่ข้างสนามครับ ก็เป็นการเรียกว่า ไปปรับเนื้อปรับตัวข้างสนามก่อนแล้วเดี๋ยวแมตช์หน้าค่อยลงมาใหม่ครับ ก็วันนี้เจอกับทางด้านไบเกิลครับมาไบเกิลเห็นเจอกับต่างชาตินี่ไปจัดแอนดี้แคโรมาครับ ก็เรียกว่าอาจจะยังไม่ได้ลงตัวจริงครับแอนดี้แคโรเคยลงสนามให้กับทีมมิดฟิลด์ครับยิงประตูได้ด้วยครับ ก็วันนี้มาเจอกับทางด้านสิงห์ขาวสำหรับไบเกิลครับเกมที่แล้วถือว่าทำผลงานก็เรียกว่าพอใช้ได้เลยครับ ส่วนสิงห์ขาวในเกมที่แล้วสะดุดเป็นเกมแรกครับพวกเขาไปเสมอมาหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเรียกว่าชนะมารวดครับ ทีมที่ชนะรวดตอนนี้เหลือแค่ทีมเดียวแล้วครับคือทางด้านพีนภัทรครับนอกนั้นนี่เรียกว่าไปสะดุดหมดแล้วครับสิงห์ขาวก็เป็นหนึ่งในนั้นครับเพิ่งสะดุดมาเกมล่าสุดครับแต่ก็ถือว่าผลงานยังค่อนข้างดีครับแหมเรียกว่าแพ้นี่ยังไม่สะกดไม่เป็นครับสิงห์ขาวครับส่วนแบงเกอร์นี่แพ้ไปแล้วครับเกมนี้มาเจอกับสิงห์ขาวถือว่างานหนักทีเดียวแม้ว่าจะไม่มีแบบว่าแต่ผู้เล่นหลักๆหลายๆคนก็ยังอยู่กันครบครับ วันนี้ก็เรียกว่ามีผู้เล่นมาเพิ่มเติมด้วยครับแม่ไม่รู้แกไปขนมาจากไหนครับผู้เล่นต่างชาตินี่มีเยอะจริงๆครับ เดี๋ยวตำรวจมานี่วิ่งกันคนละทางเลยครับ <laughs> อ๋อขออภัยนะครับแม่ผมอาจจะแซวแรงไปหน่อยครับต่างชาติแล้วไม่ต่างดาวแล้ว แหมอย่างน้อยๆก็รู้ว่าใครยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ไปลงทะเบียนกันได้ครับผู้เล่นต่างชาติครับตอนนี้คสชเขากำลังเรียกว่า ปราบปรามกันอยู่ครับ พาวันนี้สตาร์ทมาเรียกว่าตัวเจ๋งเลยครับ วันนี้ตรงกลางยังมีทางด้านซาโนโก้ครับอ่าแล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้เป็น บอลทุ่มของทางด้าน ไบเกิลครับไบเกิลวันนี้สตาร์ทมาเจ็ดผู้เล่นตัวจริงเนี่ยเรียกว่า ตัวสองตัวจริงเนี่ยยังไม่มีทางด้านเจดครับเป็นฟิลส่วนตรงกลางนี่ให้เป็นหน้าที่ของทางด้านแซมกับบอยครับศูนย์หน้ายังเป็นทางด้านกล้องครับ ปาน ไหลมาสวยครับซาโนโก้เปิดแล้วจับลูกนี้โอ้โหแม่ดูอย่าง super save ครับมุดให้ทางซ้ายครับขึ้นมาที่กล้องแล้วกล้องแม่ดูว่าวันนี้ความเร็วของกล้องจะทำได้ดีขนาดไหนครับเจอผู้เล่นต่างชาติความแข็งแกร่งนี่อาจจะเป็นรองอยู่แล้วครับต้องเอาความเร็วเข้ามาสู้ครับ ขึ้นทางซ้ายครับกล้องดูครับจับแล้วสเต็ปนี่แม่ดู เจอเบียดแล้วเตะทิ้งออกไปได้ครับ เอาครับดูเกมครึ่งเวลาแรกกันต่อครับผ่านมาสองนาทีเศษๆครับยังเสมอกันที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ อ่าเรามาดูครับอ่าไบเกิลเกมนี้เรียกว่าเตะครับยังเป็นเซนฮาร์ตัวจริงครับ มาที่บอยครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้เจอดีเลยครับธนัทโรเจอร์เข้าไปจากด้านหลังครับผู้ตัดสินให้ฟาวล์ทันทีครับ เป็นฟรีคิกเราเล่นเร็วครับไบเกิลให้ตรงกลางครับมาที่กล้อง แล้วเข้าขวายิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับแม่ทางด้านปานครับมีโอกาสเรียกว่าจะจะครั้งแรกครับได้ส่องแบบหน้ากรอบเขตโทษครับไม่มีใครเข้าไปประกบครับจังหวะนี้ได้ใส่เต็มๆครับแต่ว่าบอลน้ำหนักค่อนข้างเบาแล้วไม่ตรงกรอบครับ ให้ตรงกลางมาสวยครับทางด้านฮุดครับแปะทางขวาครับกล้องอาแล้วตรงกลางมีแซงครับรออยู่แต่ว่าโอ้โหที่เจอเรียกว่าเสาโทรเลขดักอยู่ข้างหน้านี่ไม่กล้าไปครับให้มาสวยครับตามพักเอ้านี่ลูกนี้โอ้โหติดแซงเอ้ามานี่จังหวะนี้พาเตะทิ้งครับยังไม่พ้นบอยกุ้ยซ้ายจิ้มชนเสาโอ้โหนี่ครับ ไม่ได้ครับเหลือเชื่อแล้วจังหวะนี้แม่ยังมีเสาครับ โอ้โหยังดีครับไม่มีอาทิตย์มาด้วยครับมีแต่เสาครับ <laughs> จังหวะนี้โอ้โหนี่ถ้าเกิด ชนเสาด้านในนี่เกือบน่าจะเป็นประตูไปแล้วครับโอ้โหดูว่าผู้สาประตูยังหันไปมองเสาเลยครับทนได้ยังไงครับ ซาโนโก้ วันนี้มีซาโนโก้ลงมาช่วยตรงกลางของทางสีขาวน่าจะฝึกขึ้นครับแล้วตู่ซาโนโก้ลุยลูกนี้อ้าวแล้วมีเสียงนกหวีดก่อนแล้วครับ แม่ซาโนโก้ก็พยายามจะมองผู้ตัดสินว่าทำไมไม่ให้เป็นลูกได้เปรียบครับโอ้แต่จังหวะนี้ฟาวไปก่อนแล้วครับ อ่าแล้วก็ฟรีคิกครับอยู่ที่บอลสองคนครับมูซากับโรเจอร์ครับ แม่มูซานี่ชื่อเหมือนนักเตะญี่ปุ่นเลยครับ <laughs> มูซาชิครับแม่ซามูไรแห่งญี่ปุ่นครับอ่าแล้วฟรีคิกครับโรเจอร์ปั่นไปทางซ้ายเจ้าแม่จังหวะนี้ตรงกรอบแต่ตรงตัวนู้นครับเล่นเร็วทันทีครับบอยให้ไม่ผ่านครับจังหวะสองแสนต้องแก้ครับไมเคิลกลับไปตั้งกันใหม่อ่าแล้วครับ เปิดยิงขึ้นมาข้างหน้าโอ้โหมาเก็บยิงสบายครับอาบู ค่อยๆเซตครับโอ้โหวันนี้เรียกว่า หานี่สตาร์ทตัวจริงเลยครับแปะทางซ้ายมาที่ซานโก้ครับซานโก้โอ้โหแหวกไปพัดเอากล้องไปไปสะดุดบอลครับจังหวะนี้อาแล้วกล้องเจอกับปานครับมีกองหน้าไล่กองกลางครับดูครับ อ่าจังหวะนี้ดูจังหวะ เอากองหน้านี่ถอยลงมาไล่กองหน้าอีกฝั่งหนึ่งเลย เล่นสั้นครับซานโก้วันนี้ต้องทำงานหนักแน่นอนครับไม่มีทางด้าน อาบัสแล้วก็ แบมบ้าครับมาตัวทีเด็ดในแดนหน้าครับต้องมีเนี่ยเพื่อนมาช่วยครับซาโก้ เปลี่ยนคอร์สข้ามฟากมาทางขวาครับ มูซ่า ยัดขึ้นมาโรเจอร์พลิกซ้ายสวยครับแล้วจังหวะนี้เติมมาสองคนปัน จับลูก ยิงขวาครับโอ้โห ลูกนี้ยิงข้ามคานไปเยอะครับโอ้ข้างหลังนกตายไปสองสามตัวเลย จังหวะนี้ได้ยิงเลยว่าเท้าขวาครับถ้ายิงในเท้าซ้ายก็เรียกว่า เหลี่ยมก็อาจจะดีกว่านี้ครับจังหวะนี้ก็ไม่มีทางเลือกครับเหลี่ยมมันบังคับต้องยิงได้ครับ โอ้คิกเล่นสั้นครับไบเกิลติดแปะสั้นๆแม่ต้องวันทางนั้นกล้องวันนี้ต้องถอยลงมาค่อนข้างต่ำทีเดียวครับดูครับซ้ายขวาได้หมดครับ บูทจะไปล็อกโอ้โหแล้วล็อกผิดคนครับไอ้ตรงกลางว่าจังหวะนี้ไม่ถึงกับปานโอ้โห แม่จังหวะเห็นเพื่อนวิ่งแลบมาครับโอ้โหจ่ายตามความรู้สึกเลยครับ กล้องแปะโยกหลบดื้อๆกล้องแปะมาสวยแล้วดูครับเจอกับอาบูไม่ผ่านครับมา อาบูดาบียืนเรียกว่าตัวเริ่มเลยครับ เจอกับทางด้านกล้องนี่เรียกว่ามอเตอร์ไซค์เจอกับรถสิบล้อก็ได้ครับ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับบอยหลอกสวยครับเปลี่ยนทางซ้ายออกมาที่เตะครับ สันติ ครอสข้ามฟากมาทางขวาโอ้โห ตัวนี่คนละไซส์เลยครับมา ก็ถือว่า สกอร์ยังไม่ขยับครับเกมผ่านมาเจ็ดนาทีใส่ครับ ทางด้านไบเกิลเกมนี้ต้องเล่นด้วยความรัดกุมเลยครับแม้ว่าจะมีผู้เล่นโดนแบนครับสำหรับสีขาว แต่ที่เหลือนี่ก็ถือว่าแหมยังเรียกว่าค่อนข้างอันตรายครับ เพราะฉะนั้นจะไปประมาทไม่ได้เหมือนกันครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับอาบู โอ้อาบูนี่รูปร่างสูงใหญ่จริงครับน่าไปเล่นเป็น กีฬาประเภทอื่นครับ ฟุตบอลนี่บางทีตัวนี่อาจจะใหญ่คับสนามไป ต้องไปเล่นพวกมวยปั้มครับ ยัดขึ้นมาแล้วมายิงขวาโอ้โหยังติดบอยครับแล้วจังหวะสุดท้ายซานโอโก้แย่ทิ้งลูกนี้ไม่โดนใครเป็นบอลทุ่มของไบเกิลครับ เล่นเร็วครับกล้องแตะจะหลบแต่เจอซานโอโก้เบียดลูกนี้ ออกข้างไปเองครับเอ้าผู้ตัดสินว่ายังไงครับโอ้โหจังหวะนี้ฉลาดนิดนึงครับ แย่งกลับมาได้ครับโรเจอร์ เก็บกลับมาครับปุ้ย ตรงกลางมาที่เตะแม่โอ้โห ถ่ายมาปีกซ้ายสวยครับซ้ายโอ้โหจ่ายไม่ผ่านแล้วโดนสวยครับมาแล้วกล้อง สามต่อสามให้ทางขวาโอ้โหจ่ายบอลหนูแม่ เพื่อนนี่เกาหัวเลยครับโอ้โหจังหวะนี้น่าจะทำได้ดีกว่านี้ครับ เป็นบอลทุ่มกับเราเล่นสั้นครับแซมแล้วปิดล้อหลอกลูกนี้กล้องแซม ปานโอ้โหอ้าวย้อนมาจากข้างหลังครับ อ่าลูกนี้โอ้โห ล้มลงไปครับอ่าก็ฟาวล์ครับจังหวะกระทบกระทั่งกันบ้างเล็กๆน้อยๆเราก็ขอโทษกันครับ จังหวะโอ้โหแล้วผู้ตัดสินอ่าเรียกว่า เจตนาไปย่ำใส่สิงห์ขาวหรือเปล่าครับผู้ตัดสินเดี๋ยวผู้ตัดสินโดนแจกใบแดงครับ เอาพี่นาวินยังไงเลย เรื่องกี่คู่ คู่เช้าเหรอทำไมอ่ะ คู่ใครเตะอะพี่ อ๋อไปเปลี่ยนเป็นไอ้นี่ป่ะ เออพรุ่งนี้ห้าคู่ดิใช่ไหม ซาโนโกเปิดไม่ผ่านครับฉลับมาแถวสองกันได้ครับซาโนโก ล็อกแล้วให้มาโรเจอร์โรเจอร์จังหวะนี้ไปได้ครับทางซ้าย ปานจับแล้วแหมยังเปิดข้างในไม่ได้ครับโดนแย่ทิ้งโอ้โหลูกนี้เป็นบอลทุ่มเร็วทันทีครับโรเจอร์ บังแล้วไถลูกนี้ริมเส้นให้มาตรงกลางไม่ผ่านซ้ำ โอ้แบ็คเกอร์จังหวะรับนี่รับทันทีแล้วอาบูซาโนโกไปทางซ้ายซาโนโกยิงโอ้โหนี่ครับไม่อยากจะเชื่อสายตาครับลูกนี้ไม่เข้ากรอบได้ไงครับแม่จังหวะยิงด้วยซ้ายโอ้โหนี่โอกาสแบบเน่งๆเลยครับจังหวะทำท่าจะยิงจังหวะแรกแล้วไปต่อครับ โอ้โห อ่า เอ้าแล้วบอลไม่ชันแหลบครับจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้เป็นคอร์เนอร์คิกไม่ผ่านครับจะเล่นเร็วโอ้โหแม่ไปเหมือนไปทะเลาะกัน เล่นเร็วเหมือนกันครับสิงห์ขาว ซาโนโก้ขึ้นทางขวาครับหมูซาหลอกสวยครับแล้วไปลูกยิงลูกนี้โอ้โหนี่กายิงยัดไส้เลยครับ จังหวะนี้ไม่ตรงกรอบก็จะมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับข้างสนามครับอ่าแล้วครับให้สัญญาณเปลี่ยนตัวมาที่โอ้โหหวยมาออกธนัทแซมครับตอนนี้ต้องขยับขยายแล้วครับข้างสนามมารอแล้วหลายคนครับสำหรับไบเคิลตัวหลักๆเริ่มทยอยมาแล้วครับ ให้เปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายโอ้โหปุ้ยจับบอลนะขนาดเส้นยังไม่ออกครับเปลี่ยนคอข้ามมาทางขวาสวยครับป๊อกกล้องจับแล้วโอ้โหอาบูจังหวะนี้สกัดทิ้งตรงเดียวเลยครับยอมเสียเป็นลูกคอร์เนอร์คิกให้กับทางด้านไบเคิลครับ อ่าแล้วมาดูครับคอร์เนอร์คิกทางด้านขวาครับ เปิดยัดมาเสาแรกไปผ่านอาบู เสาสองโอ้โหตีนี่แก เล่นสนามเจ็ดคนครับนึกว่ามาเตะลูกนี้นึกว่าเล่นสนามสิบเอ็ดคนครับโอ้โห ดูครับแม่ทางสนามตะโกนบอกเอาอยู่ครับเอาอยู่ แม่แต่ว่า ในสนามนี่เหมือนจะไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ครับ บอยจับยาวแล้วปาดแม่ดูโอ้โหปาดไปต่อก็ไม่เปรียบ โดนตีสกัดทิ้งออกมาครับลูกนี้แม่ เพื่อนยังไม่พร้อมครับจังหวะจับมาที่ตัวครับโรเจอร์ ปา ปามองเพื่อนข้างหน้าแล้วชิปไม่ผ่านแล้วคราวนี้โดนสวนแล้วยุ่งแล้วครับ โอ้จับบอลไม่ดีเองครับโอ้โหแล้วดูสวนกลับครับ อาบู ลงไปหนึ่งแล้วให้หนึ่งสองบอลย้อนหลังครับแล้วดูต้องแก้ครับตอนนี้สิงห์ขาวลงไม่ได้ครับ โอ้โหนี่ครับติทำท่าให้ผู้ตัดสินดูว่าจังหวะโดนกระแทกครับทำไมไม่ให้ฟาวล์เอาแล้วทุ่มยกขาครับอาบูจังหวะนี้พยายามจะรีบครับ แล้วข้างสนามจะเปลี่ยนหรือเปล่าครับจะเปลี่ยนตัวก่อนครับข้างสนามครับ ข้างสนามจะเปลี่ยนตัวรบกวนบอกผมเลยครับเดี๋ยวผมบอกผ่านไมค์ให้ครับเพราะว่าผู้ตัดสินบางทีอาจจะสมาธิจดจ่ออยู่กับเกมเอ้าแล้วหลุดเดี่ยวมาแล้ววันนี้ยิงโอ้โหไม่ได้ครับปานโอ้นี่เน่งๆครับน้องครับยังปฏิเสธออกไปได้ครับโอ้โหเหลือเชื่อแล้วจังหวะนี้สิงห์ขาวน่าจะได้ประตูขึ้นนำครับ ซาโนโกปาน ลูกโอ้โหโดนล็อกแม่โดนลุมอยู่สองต้องหนีออกมาครับปานดูครับตกขวายิงลูกนี้แล้วไม่ตรงกรอบโอ้โห สิงห์ขาวกดดันชุดนี้เกือบจะได้ประตูครับโดยเฉพาะปานมีโอกาสยิงด้วยซ้ายครับโอ้โห อะไรนะพี่ ไม่ไม่ ไบเกิลนี่อยู่กลางอันนี้ที่สอง สิงห์ขาวนี่ต้องอย่าลืมครับแม่วันนี้พวกเขาแข่งก่อนทางด้านพีนภัทรครับแล้วดูจังหวะสวนครับ ต้อง ให้ทางซ้ายมาที่ทศครับนี่สองผู้เล่นที่ลงมาใหม่ครับปุ้ย บังอยู่แล้วถอยขึ้นมาเอาแล้วทศไปเล่นยากครับลูกนี้สิงห์ขาวสวนกลับครับสามคนโรเจอร์ไปต่อครับแล้วมองข้างในเปิดกลับมาเสาแรกโอ้โหเสาแรกก็ไม่ผ่านธนติแม่จังหวะนี้นู้นครับ เล่นเร็วสวนเลยครับไบเกิลแม่ตอนนี้เกมเริ่มจะเปิดแล้วครับแม้ว่าสกอร์จะเสมอกันอยู่ก็จริงครับ เอ้าแล้วซาโลโก้ลูกนี้ไปเสียบอลอ้าวมือไปดึงครับแม่ แม่ทางด้านต้อมลงมาใหม่ในเรียกว่าเนื้อหอมทีเดียวครับโดนตอมแล้วตอมอีก <laughs> จังหวะก่อนหน้านี้ก็เกือบจะได้ลูกฟาวล์แล้วแต่ว่าผู้ตัดสินไม่ให้ครับ โอ้โหแล้วมาดูฟรีคิกครับนี่จังหวะ open play ไม่ได้ครับมาลุ้นจาก set piece บ้างครับสำหรับไบเกิลครับอยู่ที่บอลที่เป็นทางด้านกล้องครับศูนย์หน้าตัวเก่งของพวกเขาครับ กำแพงใช้แค่สองคนครับสำหรับสิงห์ขาวครับขาเรามั่นใจในกำแพงครับวิ่งมาซัดลูกนี้เอ้าลูกโอ้โหนี่ครับพา มานี่ใช้หน้าอกรับแบบเต็มๆเอาแล้วจุกเลยครับ พาโอ้แล้วพาโอ้โหนี่หนากว่าครับแม่เตะทิ้งครับ โอ้จังหวะเมื่อสักครู่นี่จังหวะ โอ้ดูว่าผู้ตัดสินมาเช็คว่าหัวนมเป็นอะไรหรือเปล่าครับอ๋อไม่ใช่ครับหน้าอกเป็นอะไรหรือเปล่าครับอ่าจังหวะเมื่อสักครู่นี่เรียกว่า เอาเนาะแอนอกแบบลูกผู้ชายเลยครับรับเต็มๆครับ อ่า ทุ่มเร็วมาสวยแล้วกล้องจับบอลห่างอีกแล้วดูครับ ซาโนโกโอ้โหล็อกไปดื้อๆแล้วซาโนโกให้แล้วไปครับเอ้าแล้วหลุดมาใช่ปันขวาครับ แม่แล้ว เอ้า ฟาวหรือเปล่าครับลูกนี้ไม่มีเสียงนกหวีดก็หมายความว่าไม่ได้ฟาวครับแต่ว่าได้เป็นลูกทุ่มครับ ถ้ามีเสียงนกหวีดนี่ก็คือเป็นลูกฟาวทันทีแต่ว่าไม่มีเสียงนกหวีดของผู้ตัดสินก็หมายความว่าเป็นแค่ลูกทุ่มแล้วเล่นเร็วครับซาโนโก เปิดไม่ดีครับลูกนี้เลี่ยนแล้ว ติดบล็อกแล้วตะโกนสวนกลับโอ้โหแต่ดูจังหวะมูซาแย่งจากเท้าเลยครับ บอยนี่หันไปมองพร้อมผู้ตัดสินไหลมาสวยครับโรเจอร์หลุดมาแล้วยิงโอ้โห ที่กลุ่มหน้านี่ไม่ได้ดีใจนะครับโอ้โหข้างสนามนี่กรี๊ดเหมือนเข้าเลยครับแม่จะเป็นกรี๊ดกดดันผู้ตัดสินครับไม่ได้ครับ ผู้ตัดสินไม่หลงครับ กองโอ้แล้วกองนี่แม่โดนสองคนตลอดครับกองวันนี้ เอ้าแล้วไม่มีใครครับแตกได้ครับไมเคิลให้ตรงกลางมากล้องพลิกเข้าซ้ายขวาอีกทีนึงดูครับเปิดยัดมาแล้วลูกนี้โอ้โหบอกให้ไม่ถึงครับ อ่าแล้วผู้ผู้สับประตูออกมาเล่นครับ ขอสั้นครับซาโนโกขอข้ามฟากมาทางขวาสวยเลยครับมูซา จับบอลแล้วเปิดโอ้โหลูกนี้ทางซ้ายทันหรือเปล่าทันครับ ตีเตะทิ้งข้างหน้าแล้วโอ้โหนี่คนละไซส์เลยครับแม่ทางด้านอาบูกับเอ้าแล้วข้างหน้าเก็บได้ครับโรเจอร์ มือไปดันครับโอ้ยตีชัดเจนลูกนี้ไม่ขึ้นครับ จะขอเปลี่ยนตัวครับข้างสนามครับข้างสนามขอเปลี่ยนตัวผู้ตัดสินคนที่สามแล้วครับสำหรับไบเกิลเอาแอนดี้แคโรมาแล้วครับ เสาโทรเลขมาเจอตอนด้านอาบูนี่โอ้โหดูความสูงยืนใกล้ๆกันนี่ตัวสูสีเลยครับแต่ไม่รู้ว่า ข้างล่างจะสูสีกันด้วยหรือเปล่าครับโอ้โห ข้างบนนี่สูสีครับไม่รู้ข้างล่างสูสีหรือเปล่าครับอ่าแล้วจังหวะนี้ก็เป็นลูก set piece ครับ ของทางด้านสิงห์ขาวครับผู้เล่นหมายเลขแปดครับซาโนโกปั่นโค้งแล้วชันแหลบกำแพงจังหวะสุดท้ายออกหลังไปแล้วครับแม่นุพยายามจะบอกผู้ตัดสินว่า บอลสุดท้ายเนี่ยมันยังไม่ออกครับโอ้โหแต่เป็นเตะมุมไปแล้วครับ ขอชามฟ้ามาทางซ้ายครับพา ให้มาปานลงมาต่ำครับปาน พา ซาโนโกโอ้โหแต่ต่อมาสวยหนึ่งสองอาซาโนโกล็อกเข้าซ้ายแล้วไปต่อ เปิดมาแล้วลูกนี้มงทิ้งเอาบอลยังไม่ไปไหนโอ้ โรเจอร์ไปดันครับ บอลไม่ตรงจุดครับแม่บอยจะไปเล่นเร็วครับแม่ดูครับจังหวะนี้ ตั้งเตะเล่นใหม่ครับไบเกิลขึ้นทางซ้ายครับตุ้ย บอยโอ้โหเพื่อนบอกหลังเข้าแล้วแม่มาจริงๆครับตูครับ โอ้บอยจะเอาตัวรอดยังไงให้มาขนาดเส้นบอลไต่แล้ว ไม่ออกครับบอย เปิดยัดมาโอ้โหแอนดี้ยิงอีกทีหนึ่งโดยต้องแล้วไม่ตรงกรอบโอ้โหเลยว่าฉลับก็จังหวะสุดท้าย ผู้ตัดสินยังให้เป็นเตะมุมสำหรับแบ็คเกิลครับโอ้โหเกมเนี่ยดำเนินไปเร็วเหลือเกินครับตอนนี้มาถึงช่วงสองนาทีสุดท้ายสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรก อ่าเตะมุมยกมาตรงกลางโอ้โหนี่ครับความสูงครับแอนดี้แคโร ไอ้มงครับลูกนี้แต่ว่าโดนถักขาครับไม่เต็มศีรษะครับ โอ้นี่ครับความสูงของแอนดี้นี่แม่ถือว่ามากดดันกองหลังของสิงห์ขาวได้พอสมควรแล้วครับตอนนี้ถ้าเล่นลูกกลางอากาศครับแต่ถ้าเล่นลูกกับพื้นนี่ก็ไม่แน่ครับเพราะว่าสิงห์ขาวนี่แต่ละคนก็เรียกว่าความคล่องความเร็วมีครับโอ้โหแม่ดูล็อกหลอกจังหวะนี้แล้วโดนสวยเลยครับทางซ้ายครับปาน ปานมาไปเองแล้วให้มาจังหวะสองเอ้า โอ้ยมือไม่หนีบอลนี่ต้องระวังเอ้าเจ็บครับ โอ้โหต้องครับ จังหวะที่เรียกว่า วิ่งมาเอาบอลเนี่ยแล้วโอ้โหเจ้าตัวเนี่ยไปเรียกว่าหนีบบอลไว้ครับเพราะว่าตัวเองเจ็บครับโอ้โหจังหวะนี้น่าจะเจ็บเองด้วยครับ มาซาโนโคเนี่ยพยายามบอกผู้ตัดสินว่า ให้ทดเวลาบาดเจ็บครับโอ้โห แต่ก็ต้องโอ้บาดเจ็บจริงๆครับแม่ต้องครับลูกนี้ไม่ได้โดนใครสกัดเลยครับ แต่ว่าเรียกว่า จังหวะลงเนี่ยข้อเท้าอาจจะลงไม่ดีครับแม่ลูกนี้ครับ ก็เรียกว่าไม่ได้โดนกระแทกครับ
แรงวะ มันลมมันแรงวะเนี่ย
โอ้ ยกเพื่อนออกมาก่อนครับอ่าจะไป เดี๋ยวก็ถมพยาบาลข้างสนามก่อนครับอ่าก็ ไปครับ เอาละครับมาดูครับฟรีคิกครับเลียแบบนี้เท้าขวาของซานโก้ครับก็น่าจะได้ลุ้นทีเดียวครับ เอาละครับกำแพงสามคนครับมีแอนดี้ไปยืนเป็นกำแพงอีกคนหนึ่งครับ เอาละครับมาดูว่าฟรีคิกซานโก้ยิงแล้วโอ้โหแม่ยังตกทิ้งไม่ได้ครับตู ตอนนี้เวลาจริงยังหมดไปแล้วครับอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับอ่า ไหลมาสวยขนาดใส่แล้วโอ้โหยัดไปเสาแล้วเอาเตะมาทิ้งแม่เกือบไปเข้าทางสีขาวครับ โอ้โหจะได้ทุ่มอีกทีครับ เล่นสั้นครับซานโก้โรเจอร์ ปาน ยัดมาไม่ผ่านอาแล้วแอนดี้ ข้างหน้าคนเดียวเลยเอ้าโหแต่แอนดี้ช้ากว่าครับแม่จังหวะนี้โรเจอร์นี่วิ่งแซงจากข้างหลังดื้อๆเลยครับ ดูครับมูซา เอ้าแล้วอาบูจังหวะนี้ไม่เข้าใจกับปานครับแต่ว่าบอลสุดท้ายเป็นแอนดี้ได้ทุ่มครับโอ้โห ย้อนกลับมาอาบอยไหลมาลูกนี้แอดดี้ กัดดกจริงๆโอ้โหไม่ได้ครับซาลูโบมงทิ้งจังหวะสองเตะออกมาก็ไม่มีใครพาไปบังแล้วจังหวะสุดท้ายฟาวด้วยครับโอ้โห เป็นฟรีคิกขึ้นมาครับสำหรับทางด้านสิงห์ขาวครับ ฟรีคิกครับ เล่นสั้นแล้วตูครับแม่ไปเล่นกันทางแคบก็อาบูเปลี่ยนแกนออกมาทางขวาแล้วพา อะไรนะ
มีแต่พี่นาวินมาเอาใจ
อ่าแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับสำหรับครึ่งเวลาแรกครับเดี๋ยวพักดื่มน้ำแก้เกมกันสักครู่หนึ่งครับ